สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะคลิปนี้เป็นคลิป relationship นะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะว่า คลิปนี้วันนี้นะคะพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะตรงกับคุณไหมนะสามารถ รับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะมาเริ่มกันเลยค่ะ เป็นความสัมพันธ์แบบไหน นะคะ มีคนที่เด็กกว่าด้วยนะคะพลังงานชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน โอ้ขึ้นมาเป็นไพ่ดาบ10ดาบ8ดาบ คุณไปเจอกับคนที่เขามีกำแพงหรือเปล่า กลัวในเรื่องความรัก เคยเจ็บกับความรักมามากก็ได้นะคะโอ้ หรือว่ามีใครสักคนหนึ่งอะ ในความรักเนี่ยที่แบบทุ่มเทมากๆทุ่มเทนะคะทุ่มเทมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เป็นความรักแบบไหนคะขอดูซิ เป็นความรักที่แบบ ไม่ชัดเจนอะ มีความไม่กล้าอยู่ในนั้นนะคะ อาจจะไปเจอกับคนที่เขากลัวความรักยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนไหมไพ่5ดาบขึ้นมา กับ10ดาบเนี่ยจบกันไปแล้วก็ได้นะคะในบางท่านบางคนน่ะ เคยให้โอกาสกันแล้ว กลับมาอีกก็ได้ ถ้าเคยจบกันไปก็กลับมาให้โอกาสกันอีกนะคะ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะเรารู้สึกว่าอย่างนั้นคุณเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ มีศาสนาที่แตกต่างกันเนาะคนที่ดูดีมีเสน่ห์ เนี่ยเป็นคนที่ฮอต มีชาววันจันทร์ชาววันเสาร์ขึ้นมาด้วยเป็นครูบาอาจารย์ได้เป็นที่ปรึกษาได้นะคะ มาดูซิเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะเวลานี้ เหมือนเขาอยากมาง้อคุณนะ ถ้าจบกันไปแล้วอะไพ่แฮงแมนขึ้นมานกรู้สึกว่า น่าจะเงียบกันไปแล้วแหละ หรือว่าจบกัน ไม่ได้คุยกันอะ คือตอนนี้เขาอยากติดต่อคุณมานะคะเขาคิดถึงคุณอะ รักนะคะเนี่ยอุ้ยจริงๆด้วยพลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนาะสี่ดาบใบเนี้ยเขาไปคิดไปทบทวนมาแล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องของคุณอะ เขาคิดได้เขาได้คำตอบแล้วนะว่าเขารักคุณมากอะก่อนหน้านี้ เขาไม่คาดหวังกับความรักครั้งนี้หรือเปล่าหรือว่าเขาไม่กล้าที่จะคาดหวังกับเรื่องของความรักก็ได้นะคะ เป็นคนทางไกลได้นะพลังงานไพ่8ถ้วยอะ ชาวเมถุนขึ้นมา คือเวลานี้ถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไรกับคุณ คือเขารักคุณนะ ชัดเจนในใจเลยนะคะ ช่วงเวลาที่เขาอยู่กับตัวเองอ่ะ เขาได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าเขารักคุณ 8ไม้ค่ะ เขาอยากติดต่อสื่อสาร อยากพูดคุยนะ เขาจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้ หรือถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะ นกมองว่าตอนนี้คือเขาได้คำตอบแล้วว่าเขารักคุณ รักคุณมาก นะ คุณมีความแตกต่างกันแหละนะคะ เขารักคุณอะในเวลาเนี้ย เขาได้คำตอบละ ไม่ว่าคุณจะคุยกันอยู่ไหม หรือไม่ได้คุยกันแล้วก็ตาม เขาชัดเจนในใจของเขามากๆ มีพลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ พลังงานของ ชาว ราศีสิงห์เมถุน เขาอยากชัดเจนนะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาไม่ชัดเจนกับคุณนะ อยากชัดเจนแล้วเขาก็ อยากไปข้างหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้ อยากเดินหน้าต่อ ถ้าเกิดคุณไม่ได้คุยกัน เขาจะเข้าหาคุณนะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเวลาด้วยนะ บางทีนะคะ ถ้าเกิดคุณ ยุติ ความสัมพันธ์กันไปแล้ว ก็อาจจะได้กลับมาในเวลาที่เหมาะสมก็ได้นะคะจะมีการได้เริ่มต้นใหม่นะ หรือว่ามีเวลาที่แตกต่างกันก็ได้นะ ถึงเวลาแล้วว่าที่เขาอยากจะจริงจังในความรักครั้งนี้ อยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ เนี่ยมีไพ่ตื่นรู้ขึ้นมานะคะ ไพ่เฮอร์มิต ไพ่ของการที่เขาคิดได้ เขาชัดเจนในใจแล้วว่าเขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป โอ้โห ไพ่สี่เหรียญเห็นไหมคะ คุณมีค่ามากๆ คุณเป็นความสุขของเขาอ่ะ เขาจะ ไม่ยอมสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไปอย่างแน่นอน ถ้าเป็นคนที่จบกันไปแล้วก็ตาม เขาจะกลับมานะคะ เขาอยากมีคุณอยู่เคียงข้างเขาแบบนี้นะคะ ไพ่สี่คทาขึ้นมา ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ก็คือ เขาอะจะไม่ ใจเย็นหรือว่านิ่งนอนใจอีกแล้วนะ คืออยากจะพัฒนาแล้วว่าจะมีการ action จากเขาจริงๆนะคะ ในเวลานี้ ไพ่ The Tower อาจจะเป็นพลังงานที่เขาแบบไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปอ่ะ ใช่ เขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป ชาวราศีกันขึ้นมานะคะ พลังงานของคนที่ ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรอยู่เสมอๆก็ได้นะคะ เป็นคนที่ชี้นำทางผู้อื่นได้นะคะ ไพ่ใบนี้ ตอนนี้คือเขาปรารถนาคุณมากเลยอ่ะ นี่ไพ่สองใบนี้ขึ้นมา เขาอยากได้คุณมาเป็นควีนของเขาอะค่ะ ในเวลาเนี้ย เขามองคุณด้วยสายตาที่แบบชื่นชมนะคะ แล้วเขารู้สึกโชคดีที่มีคุณนะ โอ้ไพ่ The Empress นะคะ จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลย คือเขาอะรักคุณมาก คุณคือหนึ่งเดียวเลย ถ้าก่อนหน้านี้เขามีตัวเลือกอื่น เขาก็ตัดสินใจละ ที่จะเดินหน้าต่อกับคุณ อยากจะชัดเจนกับคุณ เขารักคุณอะตอนนี้คือเขาอะชัดเจนในใจแล้วนะว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ ขอดูหน่อยว่าเขาจะ action อะไรคะ เก้าถ้วย โอ้ คนเจ้าเสน่ห์นะคะ คนเจ้าเสน่ห์เนาะ action แน่นอนนะคะ ไพ่ Knight ถือ คทาขึ้นมา โอ้ ไพ่ Devil ถ้าเป็นคนเก่ายังไงก็ยังตัดกันไม่ได้นะคะ คนคนนี้ยัง ตกอยู่ใต้พันธนาการของคุณ นะคะ ตัดกันไม่ได้ เขายังยึดติดอยู่กับคุณ ยังมีความจิเนหาพิศวาสนะคะ เนี่ยเขาจะ action นะคะ เขาจะเข้าหาคุณแล้วอะในเวลาเนี้ยนะคะ หกถ้วยความคิดถึง เขาคิดถึงคุณมาก คุณเป็นที่รัก เป็นที่ปรารถนา เขาคิดถึงคุณค่ะ นะ เขาจะกลับมา อย่างที่บอกเลยว่าถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ก็คือ เขาเริ่มที่จะมองอนาคตเกี่ยวกับความรักครั้งนี้แล้วนะคะ Magician นะคะ คนที่พูดได้หลายภาษานะคะ ชาวธนู รักต่างวัยก็ได้ คนที่เด็กกว่าคุณหรือว่ามีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัย คนชาววันอาทิตย์ก็ได้นะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรขึ้นมา ดูสิ เขาอะมีความหวังกับคุณมากๆเลยนะ ในเวลานี้คืออยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ อยากจะเป็นความรักที่มั่นคงให้กับคุณ คุณคือคนที่ใช่อ่ะ เขาอยากอยู่เคียงข้างคุณจริงๆค่ะ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะ ไพ่สามถ้วยก็คือข่าวดีเนาะ การได้พูดได้คุยกัน ไพ่ใบนี้หมายถึงการปรับเปลี่ยนก็ได้นะ ปรับเปลี่ยน นิสัยตัวตนของเขาหรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความรักของคุณค่ะ พลังงานของการติดต่อสื่อสารได้นะคะสำหรับคนที่ มีประเด็นกันไปไม่ได้คุยกันเขาจะติดต่อมานะคะ ติดต่อมาด้วยความรักความคิดถึงเนาะ มาดูซิว่า ไพ่สรุปเป็นยังไงบ้าง ไพ่สรุปนะคะ ขอดูแนวโน้มไพ่สรุปหน่อย เด็กถือคทานะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะกำลังจะเป็น อะไรที่มั่นคงแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นละนะคะ เขาจะเคลียร์ตัวเองให้พร้อมอะค่ะ คนที่จบกันไปก็จะมาง้อนะเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงๆ ความรักของคุณน่ะ กำลังจะได้รับความยุติธรรมความชัดเจนแล้วนะคะ10ถ้วย ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน ลักษณะความสัมพันธ์แบบไหนนะคะความรักของคุณกำลังจะ มั่นคงอบอุ่นแล้วก็มีความสุขมากๆนะไพ่10ถ้วย การพัฒนาความสัมพันธ์แหละนะคะนะ ก็มองว่า จะได้ชัดเจนจะได้มีสถานะนะคะคนที่มีประเด็นกันก็ได้กลับมาคืนดีกันนะคะคนนี้เขารักคุณนะ แล้วก็คงอยากจะทำอะไรให้มันชัดเจนแล้วอะในเวลานี้นะคะเขาก็มีความหวงแหนคุณมากอะนะเขาก็กลัวว่าคุณจะเจอโอกาสใหม่ๆคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คงต้อง รีบที่จะแอคชั่นมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ คลิปของเราในวันนี้ขอดูไพ่เพิ่มเติมนะคะการ์ดข้อความเนาะมีอะไร อยากจะบอกคุณนะคะ ระเริงไฟนะคะ ปมอดีตบางคนไปเจอคนมีปมนะคะ ความรักที่เปราะบางนะคะหรือความรักครั้งนี้เคยห่างกันไปแล้วก็กลับมากันอีกก็ได้นะคะมีการเยียวยาหัวใจนะคะมีการง้อนะมีคนที่ใจอ่อนแหละแล้วก็ วิวาพาฝันนะคะก็คงได้แต่งงานนะ ความเข้มแข็ง ความสัมพันธ์นี้จะกลับมามีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วก็เข้มแข็งมากขึ้นก็ได้นะคะ มองว่าอย่างนั้นนะพลังงานไพ่ขึ้นมาประมาณนี้นะคะขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ ใครสนใจปรึกษาเป็นการส่วนตัวคุณสามารถแอดไลน์เข้ามาจองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ